โน่น โน่นวัดตลิ่งงามครับโน่นวัดตลิ่งงาม โน่นวัดคีรีวงคารามครับนี่ นี่โอ้โหสวยเลย นี่ครับ นี่โอ้พระอุโบสถนี่ นี่ โน่นไปทะเลครับโน่นลงทะเล นี่เราเลี้ยวตรงนี้ครับเลี้ยวนี่ เข้าไปนี่ไปที่เรา สวนสมุยใกล้ทะเลตำบลตลิ่งงามนะโอ้โหนี่ก็ สวย ไปถึงที่แล้ว แป๊บเดียว นี่วัด นี่ นั่งรถแป๊บเดียวเอง นี่ครับ โน่นถึงได้อยู่ตรงโน้น เดี๋ยวโค้งนี่ก็ถึงนะ นี่ โอ้โห สวยงาม โน่นโน่นโน่น โอ้โห โน่นโน่น ก็เป็นที่ ขี่ม้าแข่งขี่ม้าได้ขี่ม้าเที่ยว โน่นโน่นนี่ที่เรา โอ้โหนี่ครับ สวยเที่ยวเข้าเลย นี่ โอ้โหวิธีจอดรถสบายสะดวกสบายโอเคอ่ะนี่ครับ นี่ ลองมาชม ลองชมได้ นี่ นี่บรรยากาศ อยู่ติดถนนเลย นี่โอ้โห เยี่ยม โอ้โหฝนตก ฝนตกน้ำนองนั่น สวยกับบรรยากาศนี่ นี่ สวยมากเลย โอ้โหสวย นี่ครับที่บรรยากาศได้ชมนี่ โอ้โหบรรยากาศดีนี่มีเรามีดอกแป้งควย สวยๆอะไรนี่ขึ้นในสวน โอ้โหเยี่ยมเลยนี่ ดอกแป้งควยครับนี่ นี่ดอกแป้งควยสวยๆนะจะขึ้นเต็มสวนแล้วครับ มันจะค่อยๆขึ้นเต็มสวนแล้วนะเนี่ย นะปล่อยต้องปล่อยหญ้าสูงหน่อย นะนี่เรานี่ ดอกแป้งควยสวยๆเยอะเลยเนี่ย เนี่ย อยู่ในธรรมชาติเลยครับนี่ โน่นโน่นโน่น ก็เลี้ยงม้านะก็เลี้ยงม้า เขาเลี้ยงม้านะครับนี่ เขาเลี้ยงม้าไปมีสนามให้แข่งม้า ให้ขี่ม้าเล่นนะ โอ้โหบรรยากาศ โดนโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านตลิ่งงามเนี่ย โรงเรียนบ้านตลิ่งงามวัดคีรีวงการามโรงเรียนวัดคีรีวงการาม นี่ครับ โอ้โห นะมาเที่ยวชมกันดูได้เนี่ย สวยครับบรรยากาศนี่ รถไฟพักคนงานเนี่ยก็จะทำเพื่อทำอะไรไม่รู้เนี่ย นะ ทำแคมป์เป็นแคมป์คนงานนะ นะ นะ การพัฒนาที่ดินนะ นะพัฒนาที่ดินแต่เนี้ยนะ โอ้โหแจ๋วเลย แจ๋วนะ แจ๋วครับโอ้โหเราดูมาก เราเนี่ยโอ้โห ด้วงกินนะด้วงนะ ด้วงเล่นงานนะนะ นะ นะ ด้วงเล่นงานโอ้โหเยอะเลยเรา นะ เทียบเลยนี่ นี่ตัวนี้มาอยู่นี่นี่ นี่นี่ นี่ดอกแพงพวยเต็มเลยครับนี่ดอกแพงพวยเยอะ นี่ดอกแพงพวยไง นี่ครับนี่นี่ นี่ดอกแพงพวยเยอะเต็มที่ เต็มพื้นที่เลยนะดอกแพงพวยทั้งนั้น เนี่ย ปลูกดอกแพงพวยครับแล้วก็มีรถ ATV มาวิ่งนะ นี่ครับนี่ครับโอ้โห วิ่งในทุ่งดอกแพงพวยเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยนี่ นะ ก็มีควายด้วยมีควายด้วยเดี๋ยวเราไปดูควายกันหน่อยนี่นี่นี่ นี่โอ้เยี่ยมเลยนี่นี่ นี่ดอกแพงพวยสวยๆสวยครับดอกแพงพวยสวยเนี่ย บรรยากาศดีมากนี่ นักท่องเที่ยวมา เที่ยวชมมาขี่ม้าก็มี มาขี่ม้ามีรถลาก นนรถลากอยู่นนรถลากมา นนไปขี่ม้าม้าสวยๆเลยมาเที่ยวชมมาได้นะนี่ นี่ มีม้ามีที่รถลากม้านี่รถลากม้า นะ นี่ครับนี่ครับบรรยากาศ โอ้ สวยๆโน่น โน่นโน่นไอ้ทุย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 อยู่นี่ไอ้ทุย นี่ทุย ทุยอยู่นี่นี่นี่ไอ้ทุย ทุยน่ารักอ่ะนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงสบายดี นี่ นี่ไอ้ทุย ไอ้ทุยอยู่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ควายชนครับ ควายชนนี่ก็มาชนได้นะสมัยนี้ก็เลี้ยงไว้ แบบว่าควายดั้งเดิมนะ ต้องอนุรักษ์ไว้ครับเนี่ย อนุรักษ์ควายไว้เนี่ยนี่ ถ้าควายสมุยสวย เข้ามาชนกันได้นะแล้วก็มาทำนาก็ได้แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยทำนาเท่าไหร่นะ เอามาเลี้ยงไว้ดูเล่นกันนะ เลี้ยงมันไว้ก่อนเดี๋ยวสูญพันธุ์ครับนะโอเคเนี่ยโอ้ยสวยเนี่ยสวยเลยเนี่ย เดี๋ยวสวยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนอนเฉยไม่ลุกเลยเนี่ย นี่ครับนี่นี่ นี่ นี่บรรยากาศดีมากนู่น นู่นรถเราจอดอยู่นู้นเนี่ย มันติดถนนเดี๋ยวจอดอยู่ ติดถนน นะบรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีมาเที่ยวชมกันได้ นะ นู่น ก็ทำที่เตือนไปหมดแล้วนะ สวยมาเดินเที่ยวชมได้ครับเดินตรงกลางเต็นท์ในสวนนี่ได้ นะ โอ้โหเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมีรถวิ่งเข้านะของเราก็รถเข้ามาได้หน้าที่เลย จอดอยู่นู่นครับ นี่ โอ้ สวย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  บรรยากาศดีมากเลยโอ้เยี่ยม เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อโน่นโน่นรถจอดอยู่โน่น โอ้โหแจ่มมากเลย โอ้โหสวยนะโอเคครับแม่ สวยนะ มีม้าเต็มเลย โอ้โหม้าอยู่เต็มเลย โอ้โห นี่กับสนามขาแข่งม้า ทางนั้นก็มีนะทางโน้น ทางโน้นทางโน้น วิ่งอยู่นู่นนู่นนู่นโอ้โหเจ๋วเลยนี่ครับ นี่ นะแถวโรงเรียนวัดคีรีวงการาม โอ้โห วัดตลิ่งงามวัดคีรีวงการามโอ้โหเดี๋ยว มาอยู่นู่นด้วยนะ ขี่เล่นในสวนเนี่ย นะขี่ม้าเล่นในสวนนี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศดีมากนะเดี๋ยวเรากลับไปที่รถกันนะโอเคนะ นะ บรรยากาศดีมากนะเยี่ยมครับเยี่ยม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  นะเราไปเที่ยวชมกันดู นะโอ้โหเยี่ยมมากเลย